ที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ ที่ไม่ไปที่อื่น ก็เพราะว่าชอบ ที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่น เพราะรักที่จะยืนเป็นศิษย์พิบูลสงครามที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ ที่ไม่ไปที่อื่น ก็เพราะว่าชอบ ที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่น เพราะรักที่จะยืนเป็นศิษย์พิบูลสงครามที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่
ขอต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยแห่งความสุขค่ะ วันนี้ก็จะพาไปชมกิจกรรมสนุกๆของมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ คือกิจกรรมก้าวแรกสู่บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ เดินทางกันมาถึงรุ่นที่ 3 แล้วนะคะ โดยในปีนี้นะคะ มีน้องๆเข้าร่วมกิจกรรมกันถึง 3,900 กว่าคนเลยค่ะ และในวันนี้หัวข้อที่เราจะสัมภาษณ์น้องๆก็คือ มหาวิทยาลัยแห่งความสุขของน้องๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง ตามพี่ฮอลลี่ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตูนค่ะ มาจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ
มหาวิทยาลัยแห่งความสุขในแบบฉบับของน้องเนี่ยเป็นแบบไหนคะ
ก็ชอบที่พื้นที่ของมหาวิทยาลัยมีพื้นที่สีเขียวเยอะ แล้วก็มีสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจเยอะค่ะ เช่น ห้องสมุดอะไรอย่างนี้ก็สามารถร้องคาราโอเกะได้ อ่านหนังสือได้ค่ะ
แสดงว่าไปลองคาราโอเกะมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวว่าจะไปกับเพื่อนอยู่
อ๋อ ยังไม่ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปใช่ไหมคะ โอเคค่ะ และนี่ค่ะมหาวิทยาลัยความสุขในแบบฉบับของน้องตูนค่ะ บ๊ายบาย
สู่รั้วเขียวขาวในที่ยืนยาวร้อยปีผ่านพ้น
มหาวิทยาลัยแห่งความสุขในแบบฉบับของน้องก้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นกันเองครับ เป็นอิสระ แล้วก็แต่งตัวแบบอิสระครับผม อยู่เป็นกันเอง แล้วก็สบายใจครับ
เรียกได้ว่ามหาวิทยาลัยแห่งความสุขจริง ๆ เลยค่ะ
ที่ไม่ไปที่อื่นก็เพราะว่าชอบที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่น เพราะรักที่จะยืนเป็นศิษย์พิบูลสงครามที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ ที่ไม่ไปที่อื่น ก็เพราะว่าชอบที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่น เพราะรักที่จะยืนเป็นศิษย์พิบูลสงคราม
มหาวิทยาลัยในความแห่งความสุขฉบับของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
มีพื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ แล้วก็มีอาจารย์ที่น่ารัก มีเพื่อนที่น่ารักทุกคน แล้วก็มีฟิตเนสสระว่ายน้ำอะไรเพียบเลยค่ะ
ที่ไม่ไปที่อื่นก็เพราะว่าชอบที่ไม่มอบ
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ วันนี้พี่ก็อยากจะฝากให้น้องๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ที่มาทำกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนี้นำไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันครับขอบคุณครับ
ทั้งกายและใจ สุดวิไลในศิษย์พิบูล
ชื่อปอนะคะ จากคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ ค่ะสำหรับหนูนะคะ มหาวิทยาลัยแห่งความสุขนะคะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยนะคะ ที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ มีคนรอบข้างที่ดีนะคะ แล้วก็มีมิตรภาพที่ดีค่ะ
รอยกมลเป็นคนของพระราชา
มหาวิทยาลัยแห่งความสุขสำหรับน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จะเป็นพวกแบบ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบมีอุปกรณ์กีฬาเล่นครบเงี้ยครับสนามก็ไม่ชำรุด ครับ
เป็นนักกีฬาอะไรคะ
เป็นนักกีฬาฟุตซอลครับ
ฟุตซอลเลยเหรอคะโอ้เก่งมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ น่ารักมากเลยครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อต้นตาลครับ คณะครุศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ครับ อยากเป็นครูครับ อยากเอาความรู้เหล่านี้ทางคณิตศาสตร์เนี่ยครับไปเผยแพร่ความรู้ให้กับเด็กนักเรียนครับ แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนความคิดให้เด็กนักเรียนนะครับที่คิดว่าวิชาคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยจริงๆเป็นวิชาที่ไม่ได้ยาก แล้วก็เป็นวิชาที่สนุกครับ ผมก็เลยเลือกมาเรียนเพื่อที่จะเอาความรู้ทางคณิตศาสตร์นำมาสอนความรู้ให้กับเด็กนักเรียนที่นี่ครับเลยเลือกที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ
ที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ ที่ไม่ไปที่อื่น ก็เพราะว่าชอบ ที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่น เพราะรักที่จะยืนเป็นสิทธิพิบูลสงคราม ที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ ที่ไม่ไปที่อื่น ก็เพราะว่าชอบ ที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่น เพราะรักที่จะยืนเป็นสิทธิพิบูลสงคราม ที่มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าใช่ ที่ไม่ไป
พี่อยากบอกน้องว่าตั้งใจเรียนนะจ๊ะสาวๆ
ให้ใครอื่น เพราะรักที่จะยืนเป็น
พี่อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนนะคะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ก็เพราะว่าชอบที่ไม่มอบหัวใจให้ใครอื่น เพราะรักที่จะยืนเป็นสิทธิพิบูลสงคราม
สง่างามทุกยามที่
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยแห่งความสุขสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ดังเธอกับฉัน สู่รั้วเขียวขาว ในที่ยืนยาวร้อยปีผ่านพ้น ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการเปลี่ยนวน ผ่านร้อยกมล เป็นคนของพระราชา